ลดขนาดน้องชายยังไงครับ
ลดขนาดน้องชายโอ้เป็นคำถามแรกที่ได้รับในรอบ3 ปี
ถามหรืออวด
ลดไปเพื่ออะไรก่อน แฟนบ่นหรือยังไง
เขาบอกชอบเล็กๆครับ
อ๋อ ลดขนาดน้องชายนะ โดยปกติตอนนี้อายุเท่าไหร่ลูก
16
ฮอร์โมนมันกำลังขึ้น เพราะฉะนั้นน้องชายมันต้องแข็งแกร่งแน่นอนถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดขืนไปบอกน้องว่าให้ลดการผลิตฮอร์โมนอนาคตเราสุขภาพจะดีไหมต้องไม่ดีใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าลดสุขภาพเพราะเขาบอกว่าอยากจะให้เราเล็กลงนะครับเพียงแต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้เวลามีกิจกรรมแล้วเขาไม่อึดอัดใจมากนักเธอก็ทำให้เขามีความสุขมีความพร้อมมีอะไรต่างๆดีเขาจะไม่บ่นเรื่องขนาดต่อไปแต่ถ้าจะลดจริงๆ ทฤษฎีมีอยู่ว่า ของอะไรไม่ใช้ย่อมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา เธองดช่วยตัวเองงดมีเพศสัมพันธ์1 ปีเหี่ยวแน่นอน ไม่มียาลดขนาดครับยาเพิ่มขนาดก็ไม่มีไปคุยกับแฟนต่อครับโอเคครับ
รักคืออะไร